ภิกษุเข้าไปแล้ว สู่ป่า สู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด อานาปานสติ และอนาคามี ชื่อของอริยบุคคลนัยยะที่สาม ภิกษุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลาย จงบรรเลงสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี้สมณะที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สองเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์สามและเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดทุกข์ได้ นี้สมณะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สามเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป เป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้สมณะที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สี่เป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้สมณะที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย สมณะที่หนึ่งมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลาย จงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด บทสวดปฏิจจสมุปบาทจากพระองค์ เพื่อให้รู้ถึงการเกิดและการดับแห่งสรรพสิ่งในโลก Idha bhikkhave ariyasāvako paṭiccasamuppādañceva sādhukaṃ yoniso manasikaroti. ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างนี้ ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassupādā Massa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป Yadidaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Avijjā paccayā saṅkhārā. เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ. เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso. เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā. เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā. เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ Bhavapaccayā jāti. เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ Jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. เพราะความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho.
เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ พระธรรมคือพระพุทธ อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจะตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว จะไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อใดจิตของเราเป็นจิตตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะเจริญกระทำให้มาก ซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้งให้มั่นคง สั่งสม ปรารภดีแล้ว เธอมีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ที่สาม ที่สี่ ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง และเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นจิตอันไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แล้วแลอยู่ เอวัง